คำถามจากทางบ้านคือเขาโดนของคุณไสยมนต์ดำมาเขาไปอาบน้ำมนต์ไปวัดนั้นวัดนี้ทำไมไม่หาย
ถ้าบางคนนี่ถ้าโดนของรู้สึกว่าตัวเองโดนของโดนคุณไสยแล้วทำไมวะไปอาบน้ำมนต์ไม่หายขาดสักที แล้วถ้าคุณเป็นโรคกระเพาะน่ะ ไปรักกินยาครั้งเดียวมันจะหายไหม มันไม่หายมันต้องรักษาต่อเนื่อง อาบน้ำมนต์มันก็แค่ช่วยชำระ ของไม่ดีที่อยู่ภายนอกออกนะ แต่ถ้าคนโดนของเข้าไปจนถึงเข้าเส้นเลือดเส้นเนื้อเข้ากระดูกเข้าอะไรในร่างกายนี่ อาบแค่น้ำมนต์ก็ไม่หาย ต้องมีกินยาถอดถอนของที่อยู่ข้างในออกด้วย แล้วต้องอยู่รักษา เป็นอาทิตย์นะ บางคนอาการหนัก รักษาจนเป็นเดือน ถึงจะถอดของหายได้ถ้าเราไปอาบน้ำมนต์ครั้งเดียวสองครั้งของมันก็ไม่ออกไม่หาย
ก็เหมือน ไสยศาสตร์ก็เหมือนโรคภัยไข้เจ็บอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านโดนมาหนักก็ต้องรักษากันนาน
จ้า
ไม่มีแบบว่าโดนมาหนักเป็นมะเร็งแต่กินยาครั้งเดียวหาย
จ้า
อ๋อ
เพราะว่าทางไสยศาสตร์ถ้าเป็นการไอ้พวกโดนคุณไสยมนต์ดำนี่ถ้าเปรียบเทียบไปก็เป็นแพทย์แผน โบราณ ที่ใช้ ที่รักษา ถ้าเป็นครูก็เหมือนกับเป็นหมอท้องถิ่นอย่างนี้นะ ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นความรู้ท้องถิ่นที่ได้เราเรียนมารักษา ยาตัวไหนใช้ถอนอะไรอย่างนี้นะ มันต้องรักษาไปเรื่อยๆไม่ใช่มาอาบน้ำมนต์ครั้งเดียวสองครั้งไม่หาย
พอไม่หายก็ไปโทษครูบาอาจารย์ว่าครูบาอาจารย์ไม่เก่งอ๋อ
จ้า
จริงๆมันต้องรักษากัน
รักษาอย่างต่อเนื่องและต้องอาศัยความขยันของ
ต่อเนื่อง
เจ้าของด้วย อย่างเหมือนครูอยู่สุรินทร์คนโดนของอยู่กรุงเทพมาถอนของครั้งเดียวไม่หายถ้าขยันมาเรื่อยๆนี่มันก็ได้ถอนไปเรื่อยๆมันก็หาย